ครับ สวัสดีครับ ผมจะเอาพระกุที่ไม่ทราบที่ครับ มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาว่า เผื่อมีคนรู้ว่ากุนี้เป็นกุที่ไหนครับ ผมอยากขอให้ท่านช่วยพิจารณาหน่อยครับ เกิดนี้เป็นเนื้อชินครับ เนื้อชินแล้วก็องค์พระก็จะถือจีวรคล้ายกับสรงน้ำ ที่คอก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นสร้อยครับผม ก็ตามรูปอะฮะ ก็จะเป็นพระร่วง แต่พระร่วงกุไหนไม่ทราบอะ